สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดี ผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับครูมะเช่นเดียวกันกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กับเรื่องของการลบนะครับก็สำหรับวันนี้ครูมะก็จะมาสอนการลบ นะ สองรูปแบบนะครับนะการลบสองรูปแบบนั่นเองนะครับ เนี่ย นะการลบสองแบบนะครับเราสามารถที่จะทำการลบได้สองแบบนะครับหรือว่าอาจจะทำแบบอื่นอะไรก็ได้นะครับนะแต่เขานิยมทำสองแบบนี้ก็คือเขาเรียกว่าการทำแบบวิธีทำในแนวนอน แล้วก็การทำแบบแนวตั้ง นะครับนะหากจำนวนน้อยๆนะครับนะหากจำนวนน้อยๆบางคนก็ทำแนว แนวนอนได้นะครับนะนักเรียนก็เคยทำอะไรครับนะ คิดเลขเร็วกันแล้วนะครับก็จะคุ้นเคยเลยนะครับในรูปแบบแนวนอนนะครับนะ ฉะนั้น ต้องรู้อีกอันหนึ่งนั้นก็คือนะครับพอเรารู้ตรงนี้ไปแล้วปุ๊บเราก็ต้องรู้นะเลขที่อยู่ด้านหน้าสุดเนี่ยสิบห้านี่ครับสิบห้านี่ก็จะเป็น ตัวตั้งนะครับนักเรียนนะก็จะเป็นตัวตั้ง ส่วนห้าที่อยู่ลำดับที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวลบ นะ ส่วนหลังจากเครื่องหมายเท่ากับนะครับเขาจะเรียกว่าผลผลลัพธ์หรือว่าผลของการลบนะครับส่วนที่เหลือที่เราได้ลบไป นะครับนักเรียนนะ ฉะนั้นห้าอ่าสิบห้านะครับสิบห้า บางคนมีหลายๆเทคนิคนะครับบางคนอาจจะขีดเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับนะขีดเขียนไปสิบห้านะครับอันนี้แบบ แบบช้าสุดนะครับแบบช้าสุด นะอันนี้แบบช้าสุด หรือว่าบางคนอาจจะใช้ อ่านิ้วแต่ถ้าถามว่าอ่านิ้วมือยังไม่ครบนะครับนะบางคนก็คิดอยู่อ่า ตั้งตัวเลขอยู่ในใจนะครับตั้งตัวเลขอยู่ในใจแล้วก็ค่อยๆลบ ทีละ นิดทีละนิดทีละนิดนะครับนะเหมือนกับว่าอ่าตอนนี้ครูมะ อ่า ในใจมีอยู่สิบห้า ครูมะก็เอานิ้วมา อ่าถ้าถ้าอะไรครับถ้าตรงนี้มีจำนวนที่น้อยนะก็สามารถที่จะทำได้ในแนวนอนก็ทำง่ายมากนะครับหน้าก็จะทำง่ายมาก ฉะนั้นมีสิบห้าแล้วนับลดลงนะครับนะสิบสี่ นะสิบสาม สิบสองสิบเอ็ดสิบก็จะเหลือสิบครับนักเรียนนี่ครับก็จะได้คำตอบ นะก็จะได้คำตอบไปนะครับผลลัพธ์ของการลบเราก็จะได้ไปเลยนะครับนะ อ่าง่ายไหมครับนักเรียนนะคิดว่านักเรียนก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะตรงนี้นะเอาออกไปห้านะครับมีสิบห้าเอาออกไปห้าก็จะเหลือสิบนะครับนักเรียนนะ ต่อไป เรามาดูในแนวตั้งแนวแนวตั้งกัน นะครับเราดูแนวตั้ง แนวนอนก็จะนอนอยู่แบบนี้นะครับนักเรียนแต่ถ้าแนวตั้งก็จะเป็นแบบนี้ไปเลย นี่คือแนวตั้ง นะครับนะ ก็ อ่า อ่าเรามาดูกันนะครับนะแนวแนวตั้งนะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับด้านบนนี่เขาบอกว่าตัวตั้งก็จะคือสิบห้าใช่ไหมนะลูกใช่ อ่าต่อไป ตัวลบก็คือห้านะครับตัวลบก็คือห้านะครับ ต่อไปผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะครับก็จะได้สิบนะครับนะตรงนี้นะครับนักเรียนนะ เราจะนำอะไรครับนะหลักหน่วยไปลบกันก่อนนะครับนักเรียนก็คือห้านี่ครับห้าลบห้าเหลือเท่าไหร่ครับนักเรียนก็จะได้ศูนย์นะครับหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับนักเรียนที่อยู่เมื่อกี้นะครับนะเราก็จะดึงลงมาเลยนะครับนักเรียนก็จะตกอยู่ตรงนี้ก็จะได้สิบนะครับนักเรียนอ่ายากไหมครับนะคิดว่า ไม่ยากนะครับนะอ่าเราก็ค่อยๆลบ แล้วแนวตั้งอ่ะก็คืออ่าถ้าครูมะยกตัวอย่างอยู่ตรงนี้นะครับนะถ้าครูมะยกตัวอย่างอยู่ตรงนี้ นะสิบห้า นะลบกับห้านะครับนะ ดูใหญ่นิดนึงนะครับนะใส่เครื่องหมายลบนะอย่าลืมนะครับเครื่องหมายลบถ้าเราทำการลบเราก็ต้องใส่เครื่องหมายลบ เป็นประจำนะครับนักเรียนนะห้าลบห้าอ่ะ ตัวเลขอะไรลบกับตัวเลขอะไรที่เหมือนกันนะครับจะมีค่าเท่ากับศูนย์จำเอาไว้ขึ้นใจเลยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ฉะนั้นตรงนี้ครับหนึ่งตรงนี้ ถ้าตรงนี้ไม่มีไม่มีอะไรครับนักเรียน ไม่มีตัวลบ นะนักเรียนก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยครับนักเรียนนะมาใส่ตรงนี้ได้เลย ก็จะได้คำตอบไปเลยนะครับนักเรียนโอเคนะครับนะเดี๋ยวครูมาก็จะมีแบบฝึกหัดนะโอเค สำหรับวันนี้ครูมาก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีสวัสดีครับ